เดือนเริ่มโผล่พ้นแนวไม้สาดแสงนวลไปทั่วผืนป่า พอให้มองเห็นหนทางได้ในระดับหนึ่ง จอนวิ่งลัดเลาะไปตามทางด่าน ใจภาวนาขอให้พระคุ้มครอง ทว่าพอนึกปุ๊บหมาก็หอนปั๊บ เขย่าใจเขาหนักยิ่งกว่าเก่า เสียงพวกมันเหมือนดักอยู่ที่ด้านหน้านั่นเอง ฟังจากเสียงคงจะมีกันเป็นฝูงใหญ่สามารถล้มวัวหรือกระทิงตัวใหญ่ๆได้อย่างสบาย ตายห่าละ จ้อนชะลอฝีเท้าลง อาวุธติดตัวก็มีเพียงมีดพระเล่มเดียว ข้างหน้าก็ฝูงหมาในข้างหลังก็ผีป่ากระหายเลือด เขาหยุดวิ่ง แลซ้ายแลขวา พลันเสียงตะโขงก็ดังก้องไล่หลังมา จะรีบไปไหนไอ้หนุ่ม เราสองคนมีนัดไปยิงกระต่ายกันไม่ใช่หรือ กลับมา กลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้ เอ็งหนีข้าไม่รอดหรอก ถ้าไม่เชื่อ ข้าจะให้พวกหมาใน ฉีกเนื้อเอ็งเป็นชิ้นๆเลย <laughs> จอนยืนหันรีหันขวางตัดสินใจไม่ถูกทางข้างหน้าไม่ไกลจากต้นมะค่าโมงใหญ่ มีพุ่มไม้หนาทึบทะมึนพอให้หลบกำบังกาย จอนจึงไม่รอช้าพาร่างเล็กๆมุดลอดเข้าไปภายในนั้น และตั้งใจจะซ่อนตัวอยู่จนเช้า สาธุขออย่าให้ไอ้พวกหมาผีมาถึงนี่เลย ไม่งั้นเราคงไม่รอดแน่ เขานึกเพราะหมามันจมูกไวยังกับอะไรดี แต่ไม่นานเลยเสียงฝีเท้าคู่หนึ่งก็ดังใกล้เข้ามา ก่อนที่ร่างผอมๆของผีตาโขงจะปรากฏตัวขึ้น ร่างนั้นมาหยุดสอดสายสายตาอยู่ใกล้ๆ จนนั่งตัวเกร็งแทบลืมหายใจ ผีนรกเดินวนอยู่หน้าพุ่มไม้พักหนึ่งค่อยเดินเลยไปทางขวา พอร่างนั้นหายไปจนลับตาจอนค่อยผ่อนลมหายใจเฮือกด้วยความโล่งอก แต่ไม่อย่างนั้นสิ ในจุดที่เขาซุ่มซ่อนอยู่เขาไม่รู้เลยว่า มันมีร่างเล็กๆของเจ้าเด็กผี นั่งซ่อนอยู่ในนั้นก่อนแล้ว พลันเจ้าเด็กผีก็เอ่ยขึ้น น้าเล่นซ่อนแอบกับพ่อโขงเหรอ <laughs> เฮ้ย จอนตกใจแทบหงายหลังปากอ้าตาค้างจนทำอะไรไม่ถูก ซึ่งจังหวะนั้น ผีตาโขงก็เดินย้อนกลับมายังจุดนี้พอดี เขานั่งปากคอสั่นคิดว่าตัวเองคงไม่รอดแน่แล้ว เพราะเพียงแต่ไอเด็กผีนี่ส่งเสียงเพียงนิดเดียวทุกอย่างก็จบ แต่แล้วผีตาแก่นั่นก็เดินย้อนหายไปในความมืดมิด น้าเล่นซ่อนแอบเหรอ เจ้าเด็กผีเอ่ยถามขึ้นอีก เขาเลยต้องเอออไปตามเรื่อง ไอ้หนู เอ็งอยู่เงียบๆ อย่าบอกพ่อกับแม่ล่ะ เดี๋ยววันหลังน้าจะเอาของเล่นมาให้ อยากเล่นไหมล่ะ จ้อนพยายามหลอกล่อ ซึ่งก็ได้ผล ทว่า ผีเด็กน้อยอยู่ในความสงบเพียงครู่เดียว เสียงปืนก็ดังปัง มาจากทางป่าทุ่งหมาหอน เสียงปืนนี่เองทำให้เจ้าเด็กผีตกใจ กระโจนพรวดออกไป จ้อนจะคว้าไว้ก็ไม่ทัน เวรละ ไม่มีอะไรมาการันตีได้เลยว่าเจ้าเด็กผีนี่จะกุมความลับไว้ได้ เสียงปืนนั่นอาจจะเป็นของชาวบ้านที่ออกตามหาเขาก็เป็นได้ จ้อนภาวนาว่าขอให้เป็นอย่างนั้น แต่ก็น่ากังวล เพราะมันดังแค่นัดเดียวแล้วก็เงียบไป ความไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ควรทำ เขาตัดสินใจออกจากที่ซ่อนเดิมไปยังฝั่งตรงข้าม แล้วนั่งเงียบอยู่ในนั้นแทน ถ้าชาวบ้านมาช่วย หนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นไอ้นบเพื่อนสีแน่ๆ เพราะในสมัยเด็ก มันเป็นหนี้บุญคุณเขาครั้งหนึ่ง ตอนที่เขาเคยช่วยมันไม่ให้จมน้ำตาย จอนนั่งรออยู่ในพุ่มรกด้วยความหวัง แล้วในเวลาต่อมา เสียงฝีเท้าที่มากกว่าหนึ่งก็ตรงมาทางนี้ อาการหวาดหวั่นขวัญผวาค่อยคลายลง รอดตายแล้วไว้กู จอนนึก ไม่นานเงาร่างตะคุ่มตะคุ่มของกลุ่มคนก็เคลื่อนเข้ามาใกล้ จนอยู่ในระยะที่พอมองเห็น ข้างหน้าเป็นไอ้นบก็จริง แต่ข้างหลังนั่นสิ หาใช่คนในหมู่บ้าน จอนตาเบิกค้างตัวแข็งทื่อ ชิบหายแล้ว ไอ้นบถูกผีป่ามัดมือไขว้หลัง ลากจูงมาเหมือนนักโทษ นั่นแสดงว่าไอ้นบเข้าป่ามาตามหาเขาแต่เพียงผู้เดียว ตะกี้มันคงปะทะเข้ากับฝูงหมาผีนั่น ก่อนจะถูกพวกมันจับตัวมา ข้ารู้นะ ว่าเอ็งซ่อนตัวอยู่แถวๆนี้ เพราะไอ้หนูบอกข้าแล้ว <laughs> ผีตาโขงหัวเราะร่าสนุกคอ รีบออกมาซะ ก่อนที่ข้าจะหงุดหงิด อยากควักไส้เพื่อนเอ็งออกมาเล่น เจ้าผีเด็กกระโดดหยองแหยงไปมา ส่งเสียงเล็กๆยานคาง ออกมาสินะ ออกมาเล่นด้วยกัน เวนเอ๋ย เอาไงดีวะ จอนนั่งเงียบคิดหนัก มือข้างหนึ่งกำตะกรุดที่คอไว้แน่น กับผีป่าพวกนี้ ตะกรุดจะรับมือมันไหวไหมนะ เขาสองจิตสองใจ จะออกไปก็กลัวตาย แต่ถ้าไม่ออก ไอ้นบก็คงไม่รอด นับหนึ่งถึงสามนะโว้ย ถ้าไม่ออกมา เพื่อนเอ็งไปเมืองผีแน่ ผีตะโขงขู่ขึ้นอีกครั้ง จอนจึงยอมก้าวออกจากที่ซ่อน ขาทั้งสองข้างสั่นเทา เช่นเดียวกับเสียงพูด ชะชะฉันออกไปแล้วตะโขง อย่าทำอะไรฉันกับเพื่อนเลย เออ พูดง่ายๆอย่างนี้สิ ผีตะโขงหัวเราะชอบใจ ด้านไอ้ผีเด็กยังคิดว่านี่คือเรื่องเล่นสนุกกัน กระโดดโลดเต้นดีใจร้องว่า เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว ผีชายแก่หันไปพูดกับเมียสาว แม่ไอ้หนู พาไอ้ก้านยาวไปรอที่กระท่อมก่อน แต่อย่าเพิ่งคลายมนต์สะกดมันล่ะ เดี๋ยวข้าจะพาไอ้หมอนี่ไปที่ต้นมะค่าโมงทั้งสี่ต้นเสียก่อน แล้วจะรีบกลับมา ได้จ้ะพี่โขง รีบๆนะ เรามีงานสำคัญรออยู่ นางผีสาวแสยะยิ้มตอบจนเห็นเขี้ยวขาวๆ ต้นมะค่าโมงสูงใหญ่ยืนทะมึน ลำต้นช่วงล่างมีลักษณะอวบใหญ่ แต่เหนือขึ้นไปเพียงไม่กี่เมตรมันก็แตกกิ่งก้านขยายเป็นพุ่มกว้าง เรือนยอดของมันจึงแผ่บดบังแสงจันทร์เป็นวงกว้าง บริเวณใต้ต้นมะค่าโมงจึงมืดมิดกว่าจุดอื่น ผีตาโขงนำจ้อนไปที่โคนต้น ตาพาฉันมาทำอะไรนะ เดี๋ยวเองก็รู้ ตาโขงตอบห้วนๆ ก่อนนำใบไม้ที่เด็ดมาใส่มือพนม พร้อมกับตั้งนะโมสามจบปากพร่ำบริกรรม เปิดโคตรเปิดทวารเปิดบานประตูเปิดรูทวาร เสร็จแล้วแกก็หงายใบไม้นั้นขึ้นเท่านั้นเอง ปรากฏแสงสว่างเรืองๆที่โคนต้นมะค่าโมง ให้พอมองเห็นแท่งไม้อะไรบางอย่างที่ปักไว้ นั่นละลิ่มอาคมของปู่เอง ที่กักบริเวณข้ามาหลายทศวรรษ คราวนี้ก็ถึงคราวเองต้องเอาออกให้ข้าแล้วละ จ้อนทำใจดีสู้เสือ หันไปทางตาโขง ตาคงทำเรื่องอะไรไม่ดีไว้แน่ๆปู่สวงถึงได้ลงโทษแบบนี้ เพราะโดยปกติปู่สวงจะไม่ทำร้ายใครก่อน ชายแก่หัวขาวหัวเราะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่ของเข้าตัวข้ากับเมีย แล้วเผลอไปกินพระกินเณร และชาวบ้านที่โนนแสวงโน่น ไปราวยี่สิบคนเท่านั้นแหละ <laughs> พูดจบก็หัวเราะอีกครั้ง แต่จ้อนเสียวว่าไปถึงทองน้อย ถามกลับด้วยเสียงสั่นๆและแล้วตาจะไม่ทำร้ายฉันกับเพื่อนใช่ไหม ผีชายแก่ชี้มือไปที่ลิ่มไม้ ถ้าไม่อยากโดนกินในตอนนี้ก็ล้างอาถรรพ์ของมันซะ จ้อนยืนงง เพราะก็ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ผีตาโขงจึงขยับเข้ามาประชิดตัว ขวาข้อมือข้างหนึ่งของจ้อนไว้ ก่อนดึงมีดพระของเขาเองออกจากซองข้างเอว กดลงบนฝ่ามือจนจ้อนร้องลั่นป่า แค่เลือดเพียงไม่กี่หยด แต่เองร้องยังกับถูกเชือดไม่ได้เรื่องเลย เสียชื่อว่าเป็นหลานของตาสวงจอมขมังเวทมด ผีตะโขงหัวเราะ ก่อนสั่งให้เขาหยดเลือดใส่ลิ่มไม้อันนั้น แล้วทันทีที่เลือดของเขาหยดลงไปที่ตรงนั้น ของสองสิ่งก็เกิดการปะทะกันจนเกิดประกายสว่างวาบขึ้นครู่หนึ่ง ก่อนแสงนั้นจะดับวูบไป เสร็จไปหนึ่งยังเหลืออีกสาม ผีตาโขงเอ่ยขึ้นด้วยเสียงขรึมๆ ก่อนใช้พลังอำนาจเหนือธรรมชาติพาจ้อนวิ่งไปยังต้นมะค่าโมงต้นถัดไปด้วยความรวดเร็ว ระยะทางหลายกิโลเมตรแต่ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวราวกับเหาะ พอเสร็จจากต้นที่สองก็ไปต่อในต้นที่สามและสี่ ซึ่งถ้าลากเส้นเชื่อมกันก็จะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมหลายตารางกิโลเมตรในป่าผาตั้ง พอลิ่มอาคมทั้งสี่ถูกล้างมนตราเป็นที่เรียบร้อย ผีตาโขนก็ยืนหัวเราะลั่นดังก้องป่า วันนี้ที่รอคอยของข้ามาถึงแล้ว <laughs> ร่างนั้นหันมาทางเขา คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เอ็งจะไปสมทบกับไอ้ก้านยาวแล้ว <laughs> เสียงหัวเราะอันกึกก้องนั้นทำเอาจ้อน ถึงกับหนาวสะท้านไปทั่วทั้งสันหลัง เขาได้แต่ภาวนาว่าผีตาโขงจะรักษาสัญญา ในเวลาต่อมาผีตาโขงก็พาจ้อนกลับมาที่กระท่อมตามคำพูด แต่เหมือนทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ ไอ้นบยังถูกสะกดนอนเปิดพุงอยู่บนชานกระท่อม โดยมีผีนางสาวและลูกน้อยนั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่าง มือขาวซีดผอมๆของสองผี ลูบไล้ไปตามหน้าท้องของเหยื่อไปมา เหมือนกำลังรอสัญญาณการแหกอกและควักเครื่องใน เฮ้ยน้าจะทำอะไรนะ จ้อนตะโกนถามออกไป ทำเอานางผีสาวชะงักมือค้าง จ้องกลับมาด้วยตาขุ่นขวาง ขณะผีตาแก่ก็หัวเราะร่าชอบใจ <laughs> ถามได้ไอ้หนุ่ม เมื่องานสำเร็จแล้ว มันก็ต้องมีกับแกล้มฉลองกันหน่อยจริงไหมล่ะ ทำไมตาไม่รักษาคำพูด จ้อนย้อนถามพลางชักมีดออกจากฝักสืบเท้าตรงไปจะช่วยไอ้นบ พลันผีตาโขงกระโดดเข้ามาขวาง โธ่ เอ็งนี่มันควายตู้หลอกง่ายชิบหาย อย่าว่าแต่เอ็งกับเพื่อนเลย เดี๋ยวพอกินพวกเอ็งสองคนเสร็จ ข้ากับเมียก็จะไปกินคนในหมู่บ้านเสียให้หมด เอาให้หายแค้นเลย เมื่อถูกขวางทางจ้อนจึงถอดสร้อยตะกรุดปาใส่สองผีที่กำลังยุ่งอยู่กับร่างผอมๆของไอ้นบ สร้อยตะกรุด ตกลงบนตัวของเพื่อนเข้าพอดี ทำเอามันถึงกับสะดุ้งเฮือกฟื้นคืนสติ เช่นเดียวกับผีสาว ที่ตวัดมือมาโดนสร้อยตะกรุดก็ถึงกับร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดพาลูกน้อยกระโดดออกห่าง สร้อยตะกรุดทำอันตรายพวกมันไม่ได้มาก แต่ดูๆพวกมันก็ขยาดอยู่ไม่น้อย ไอ้นบหยิบสร้อยตะกรุดไล่ฟาดผีพวกนั้นเลย จ้อนตะโกนบอก ซึ่งมันก็ทำตามอย่างงงๆ ส่วนการประจันบานทางด้านนี้ก็เป็นไปอย่างดุเดือด ผลัดกันรุกผลัดกันรับ จ้อนตวัดแกว่งมีดเป็นพัลวันเพื่อไม่ให้ผีนรกเข้ามาใกล้ แขนผีตาแก่โดนคมมีดไปหลายหนแต่ไม่ยักจะมีเลือดไหลออกมา คมมีดสร้างความเจ็บปวดให้ผีนรกไม่ได้แม้แต่น้อย แต่ระหว่างนั้นเองจ้อนพลาดท่าถอยไปสะดุดกับท่อนไม้หงายหลังล้มจนมีดหลุดมือ ผีตาโขงสบโอกาสกระโจนใส่ จ้อนใช้เท้าถีบพื้นกระถดถอยหนีได้ทันอย่างหวุดหวิด แต่ถึงกระนั้นกรงเล็บของผีนรกก็กระชากเสื้อจนขาดติดมือ หนีข้าไม่พ้นหรอกยอมให้ข้ากินเลือดและเครื่องในเสียดีๆ ผีตาแก่สยะยิ้มกว้าง พร้อมกับปาเศษเสื้อที่ติดมือทิ้ง ซึ่งเผอิญตรงนั้นเป็นกองไฟพอดี จอนเองก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าใบไม้ทับแห้งแทนใจของสาวทับทิมติดอยู่ในกระเป๋าเสื้อนั้นด้วย และตอนนี้มันกำลังติดไฟ เฮ้ย จอนตกใจกระโจนไปคว้าเสื้อที่ติดไฟ หยิบชายผ้าด้านหนึ่งฟาดไปกับพื้นจนมันดับ แต่มันก็ถูกไฟไหม้ไปเกินครึ่งเสียแล้ว เขาหันไปทางผีนรกกำหมัดแน่นก้มลงคว้าท่อนฟืนได้ก็เดินปรีเข้าใส่ผีตาโขงอย่างไม่กลัวตาย จะทำอะไรกับไอ้จ้อนคนนี้ก็ได้ แต่อย่ามายุ่งกับของที่ทับทิมให้ฉัน นี่นะ จอนเหงือท่อนฟืนติดไฟฟาดใส่ผีตาโขงอุตลุด แต่ผีตาโขงก็ว่องไวกระโดดหลบเร็วยังกับลิง และคอยหาจังหวะตอบโต้เหมือนกัน ระหว่างที่สู้รุกรับกันอย่างสูสีอยู่นั่นเอง แววเสียงของปู่สวงก็ดังขึ้นในห้วงจิต แค่ไฟธรรมดาธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้หรอก ถ้าจะฆ่าพวกมันก็ต้องทำลายไม้สลักกักวิญญาณของพวกมันด้วยมีดวิเศษ โธ่ตา มันอยู่ที่ไหนล่ะทั้งไม้สลักกับมีดวิเศษนะ จ้อนสื่อสารผ่านจิตกลับไป และนึกเคืองอยู่เหมือนกันว่าทำไมปู่เพิ่งโผล่มาบอกเอาในตอนนี้ ไม้สลักก็น่าจะอยู่บนกระท่อมนั่นแหละ ส่วนมีดวิเศษก็คือสร้อยตะกรุดของปู่ที่เพื่อนเองใช้อยู่นั่นไง จงจำไว้เลือดของปู่เมื่อสัมผัสกับข้าวของที่ปู่เคยปลุกเสกของสิ่งนั้นก็จะมีพลังอำนาจเกินจินตนาการ เองจงลองดู ข้าต้องไปแล้วละเพราะปู่แอบเข้ามา เมื่อรู้เช่นนั้นแล้วจอนก็วิ่งเอาไม้ฟืนไปเปลี่ยนกับไอ้นบ ทว่ามันกลับไม่ยอมเปลี่ยน ไอ้บ้าทำอย่างนั้นกูก็แย่สิวะ เอานะมึงเชื่อกูปู่สวงมาบอกกูแล้ว ไม่งั้นเราสองคนจะตายห่ากลางป่านี่แหละ รวมทั้งทุกคนในหมู่บ้านด้วย เพราะตอนนี้ม่านอาคมของปู่ถูกทำลายลงแล้ว เร็วเข้าส่งสร้อยตะกรุดมาให้กู แล้วมึงใช้ท่อนฟืนยันไปพลางๆก่อน เขาสั่งเสียงเฉียบขาด มึงอย่าทิ้งกูนะ ไอ้นบพูดเสียงสั่นพลางยื่นสร้อยตะกรุดมาแลกกับท่อนฟืน จอนใช้มือขวาที่ถูกกรีดจนเป็นแผล คว้ากำสร้อยตะกรุดของปู่ไว้ เลือดของเขาก็คือเลือดของปู่ พลันนั้นเองฝ่ามือก็ร้อนวูบวาบขึ้น พร้อมกับมีแสงสีทองสว่างสาดออกมา จอนรู้สึกว่าที่ในมือมีบางอย่างดิ้นไปมาเหมือนมีชีวิต แล้วตอนนั้นเองที่เขาเห็นว่าสร้อยตะกรุดในมือนั้นเปลี่ยนเป็นพระขันแล้ว ประกายแสงเจิดจ้าจากพระขันสาดไปทุกทิศ ทำเอาผีตาโขงกับผีเมียยืนตะลึงค้างยกมือป้องตา จอนอาศัยจังหวะนั้นถือพระขันกระโดดขึ้นไปบนกระท่อม ทว่าเจ้าผีเด็กกระโจนเข้ามาคว้าขาเขาไว้ทำเอาเขาเกือบพลัดตกบันได น้าจะรีบไปไหนมาเล่นกับหนูก่อนสิ เด็กนี่ไม่ว่าคนหรือผีล้วนไร้เดียงสาไม่ต่างกัน เขาพยายามสะบัดเหวี่ยงเจ้าเด็กผีออก หากเจ้าตัวก็เกาะแน่นยังกับปลิง จนเลยลากขาเข้าไปในตัวกระท่อมทั้งอย่างนั้น ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ผีตาโขงกับเมียพุ่งทะยานเข้ามาบนตัวกระท่อมเช่นกัน ระวังหลังไอ้จอน เสียงไอ้นบตะโกนเตือน จอนจึงหันหลังขวับ เสียบพระขันใส่ร่างผีตาแก่ที่พุ่งเข้ามา ปลายพระขันจมหายไปเกือบมิดด้ามเหมือนแทงหยวก ก่อนจะดึงกลับ ของเหลวสีคล้ำทะลักออกมา ผีตาโขงร้องลั่น ล้มลงชักดิ้นอยู่บนชานกระท่อม เจ้าเด็กผีตกใจปล่อยมือกระโจนหนี ส่วนผีเมียกรีดร้องทรุดตัวลงประคองร่างผัวรักไว้ ก่อนพนมมือจะร่ายบริกรรมคาถาระรัวที พุทธังรวมจิตธัมมังรวมใจศัตรูแพ้พ่ายวินาศสันโตคเตสิอหังปิตัง บาดแผลที่หน้าท้องค่อยๆสมานหายไป ช้าไม่ได้แล้วจ้อนหันหลังกลับพุ่งเข้าไปในตัวกระท่อมยกพระขันขึ้นส่องหาหีบไม้สลัก แสงเรืองๆจากสตราวุธทำให้เห็นว่า บนหิ้งตรงมุมกระท่อม มีกล่องไม้สีดำวางอยู่ เจอแล้ว จอนรีบคว้ามันลงมาเปิดดู ภายในนั้นมีหุ่นไม้สลักพ่อแม่ลูกอยู่จริงๆจอนกำหุ่นไม้ทั้งสามตัวพรวดออกมา แต่แทนที่จะเจอผีตาโขงและครอบครัว จอนกลับพบแต่ความว่างเปล่า และไอ้นบที่ยืนตาเหลือกค้างอยู่ตรงลานดินหน้าบ้าน ผีไปไหนแล้ว จ้อนกวาดตามองไปทั่วอาณาบริเวณแต่ก็ไม่เห็น จนไอ้นบทำตาประหลับประเหลือก และชี้มืออันสั่นเทาไปที่ยอดไม้ ยะยะยักษ์ ยักษ์อะไรของมึงวะ จ้อนโดดลงจากกระท่อมแงนขึ้นไปมอง เท่านั้นเอง ภาพมหัศจรรย์พันลึกก็ปรากฏเด่นแก่สายตา ร่างใหญ่ทะมึนสูงเท่าต้นตาล ยืนเงื้องง้ำอยู่เหนือหัว นั่นตาโขง นั่นเมียและนั่นก็เจ้าตัวน้อย ดวงตาของทั้งสามแดงก่ำวาวโรด จ้องเขม็งลงมาอย่างอาฆาตแค้น ผีตาโขงสะแยะปากจนเห็นเขี้ยวยาวงงหัวเราะดังก้องป่า หมดเวลาของพวกเอ็งแล้วไอ้หนู <laughs> ว่าแล้วอสุรกายตาโขงก็ยกเท้าอันใหญ่มหึมา กระทืบใส่ไอ้นบเต็มแรง พื้นแผ่นดินสะเทือนเลือนลั่น ไม่มีเสียงร้องของเพื่อนเกลอดังออกมาสักแอะ มันคงแบนจมธรณีไปเรียบร้อย โธ่ไอ้เกลอเอ้ยมึงไม่น่ามาตายอย่างน่าสมเพชเพราะกูเลย จ้อนเดือดจัด ไม่ต่างจากตอนของรักถูกทำลาย ยกพระขันเฉือนไปที่คอไม้สลักตัวหนึ่งทันที เท่านั้นเอง นางอสุรกายกรีดร้องลั่นป่า พี่โขงช่วยด้วย นางผียกสองมือกุมคอหอยไว้ แต่มันก็ไม่อาจห้ามของเหลวสีคล้ำที่ไหลทะลักออกมาเหมือนเขื่อนแตก ข่าวเลือดส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วอาณาบริเวณ ร่างอสุรกายนรกค่อยๆทรุดลงล้มพับสิ้นใจ แล้วชั่วเพียงประเดี๋ยวเดียวร่างอันใหญ่โตในทีแรกก็ค่อยๆลดขนาดลงเท่ามนุษย์เช่นเดิม ทว่าคราวนี้ ร่างนั้นหาได้เหลือเค้าของความสวยไม่ แต่มันกลับกลายเป็นเพียงร่างแห้งๆของผีตายซากเท่านั้น ไอ้ชิบหาย มึงทำเมียกู ตาโขงตวัดเท้าเตะใส่ด้วยความรวดเร็ว จอนพยายามกระโจนหลบแล้วแต่ไม่พ้น ร่างจึงถูกงัดลอยละลิ้วไปกระแทกกับตัวกระท่อมเสียงดังโครม ดีว่ามันเป็นฟากไม้ไผ่เขาจึงไม่เจ็บตัวนัก แต่ ไม้สลักทั้งสองอันด้านหลุดออกจากมือตกลงที่ด้านล่างกระท่อม บ้าเอ้ย จ้อนจะกระโดดลงไปทว่าสองอสุรกายก็ย่อตัวลงประจันหน้าขวาง ในระยะห่างกันไม่ถึงวา จนได้กลิ่นลมหายใจที่เน่าเหม็นเหมือนบ่อขยะ จ้อนผงะถอยตวัดพระขันขู่ อย่าเข้ามานะเว้ยถ้าไม่อยากเจ็บตัว <laughs> เหลือแค่พระขันเล่มเดียว มึงก็ทำให้พวกกูถึงตายไม่ได้หรอกโว้ย ผีตาโขงหัวเราะร่าลงคอ มันก็จริงดังว่า จ้อนหันรีหันขวางคิดหนักว่าจะเอายังไงดี พลันสายตามองไปเห็นร่างไอ้นบที่โผล่พ้นออกจากพุ่มรกมืดๆทางด้านหลังอสุรกาย แสดงว่าตะกี้ไอ้นบมันกลิ้งหลบทัน และก็น่าจะเห็นเหตุการณ์เมื่อสักครู่เป็นอย่างดี ร่างโย่งของไอ้นบค่อยๆย่องมาทางด้านหลังของอสุรกาย เดาว่ามันคงตั้งใจจะเข้ามาเก็บไม้สลักให้เขาแน่ เป็นดังนี้แล้วจอนจึงแกล้งเบี่ยงเบนความสนใจควงพระขันยึกยักเข้าหลอกล่อ ขณะสองอสุรกายก็ใช้มือปัดแกว่งไปมาเพื่อรอจังหวะจับตัวเขาเช่นกัน แต่แผนการเหมือนจะไม่เป็นดังคิดเพราะไอ้นบหายเข้าไปที่ใต้กระท่อมนานจนผิดสังเกต ด้วยความร้อนใจจอนจึงตัดสินใจตะโกนถามออกไป ได้หรือยังเฮ้ย มีเสียงเคลื่อนไหวดังกึกกักที่ใต้กระท่อม ก่อนอสุรกายตาโขงจะใช้มือข้างหนึ่งหิ้วร่างของไอ้นบขึ้นมา มึงถามหาไอ้นี่ใช่ไหม <laughs> จอนตกใจที่เพื่อนถูกจับดันผิดแผนซะอีก ไอ้นบดิ้นกระเดวกระเดวแขนขายาวเก้งก้างของมันยิ่งทำให้ดูเหมือนเขียดที่ถูกพรานเบ็ดเกี่ยวหลัง ไอ้จอนช่วยกูด้วยโว้ยช่วยกูด้วย มันละล่ำละลักทว่าในความโชคร้ายมันก็ยังมีความโชคดี จอนมองเห็นไม้สลักสองอันที่ในมือของเพื่อน เข้าใจว่าเพื่อนคงตกใจจนลืมบอก จอนไวเท่าความคิด ควงพระขันกระโจนพุ่งเข้าหาเลย ในเมื่อเพื่อนมาหาไม่ได้เขาก็จะไปหามันเอง ไอ้นบมึงปล่อยไม้สลักเดี๋ยวนี้ เสียงตะเบงของเขาเหมือนทำให้ไอ้นบได้สติ ปล่อยไม้สลักทั้งสองอันออกจากมือ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวที่ตัวจ้อนลอยละลิ้วเข้าไปใกล้ พลันวินาทีนั้นจอนก็ตวัดข้อมือให้คมพระขันเฉือนไปโดนไม้สลักทั้งสองอันที่กำลังตกลงมา เท่านั้นเอง เกิดประกายสว่างจ้าพาดผ่านไม้สลัก และลำตัวของสองอสุรกายในลักษณะเดียวกัน ลำแสงเพลิงเจิดจ้ายังกับไฟบรรลัยกันวิ่งพาดผ่าน จนสองผีผงะหงายเซไปด้านหลัง ก่อนจะทรุดตัวลงไปนอนดิ้นเร่าทุรนทุราย โอ้ยปวดแสบปวดร้อนเหลือเกิน อย่าทำอะไรข้าเลย ปล่อยพวกข้าไปเถอะ เสียงอ้อนวอนหวยหวนดังก้องป่า ปล่อยข้าไปเถอะนะต่อไปนี้ข้ากับลูกจะตั้งใจบำเพ็ญภาวนาอย่างที่ตาสวงต้องการ ขอร้องเถอะไอ้หนูให้โอกาสข้าอีกสักครั้ง ข้าไม่อยากไปชดใช้กรรมเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอีกร้อยภพร้อยชาติ ได้โปรดเถอะ จ้อนตามไปหยิบไม้สลักทั้งสองอันขึ้นมา แล้วหันไปยังร่างของสองอสุรกาย เพราะความเมตตาและความหวังดีนี่แหละ ปู่ของฉันถึงได้ทำผิดพลาดมาแล้วหนหนึ่ง แต่ครั้งนี้ฉันจะไม่ให้มันเกิดเรื่องร้ายขึ้นเป็นหนสองอีกเด็ดขาด พูดจบ จอนก็เอาพระขันตวัดเฉือนซ้ำไปที่ไม้สลักทั้งสองอีกครั้ง อสุรกายทั้งสองสะดุ้งเฮือกแน่นิ่งในฉับพลัน แล้วไม่นานกายหยาบตรงหน้าก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเพียงซากแห้งๆหนังติดกระดูกไม่ต่างจากตัวก่อนหน้า จบสิ้นกันเสียที จอนถึงกับถอนหายใจเฮือก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เพียงแค่การมาหาหน่อโจทย์กลับไปให้สาวที่เขารัก แต่กลับต้องมาเจอเรื่องราวอันระทึกขวัญชนิดเกือบเอาตัวไม่รอดเช่นนี้ มันตายสนิทแล้วใช่ไหมเพื่อน ไอ้นบค่อยๆยันกายลุกขึ้น เขาพยักหน้าโผเข้ากอดเพื่อนด้วยความดีใจ ก่อนจะช่วยกันหาฟืนมาเผาร่างของสามผี รวมทั้งเผากระท่อมหลังนั้นให้สิ้นไปในคราเดียว ซึ่งกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยก็เป็นเวลาเกือบเช้าเอาพอดี แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น ทั้งสองหนุ่มกลับถึงหมู่บ้านโคกสูงในตอนบ่าย จอนก็แวะเอาหน่อโจทย์ไปให้สาวคนรัก เธอกำลังนั่งกินข้าวเที่ยงอยู่กับยายพอดี จอนได้เล่าเรื่องราวการหาหน่อโจทย์ชนิดข้ามวันข้ามคืนให้คนทั้งสองฟังอย่างย่นย่อ ทว่าระหว่างนั้นเอง สายตาเขาก็เหลือบไปเห็นหน่อโจทย์ถุงใหญ่ที่วางพิงอยู่ข้างเสา ใจเขาก็ห่อเหี่ยวลงในทันที ด้วยพอจะเดาออกว่า ทับทิมได้หน่อโจทย์นั้นมาจากใคร ไอ้เฮงมันชนะเขาแล้ว แล้วแวบหนึ่งของความคิดเขาก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองถูกหลอก ถ้าทับทิมรักเขาจริง แล้วทำไมต้องให้ผู้ชายคนอื่นไปทำในสิ่งเดียวกันกับเขาด้วย สมน้ำหน้ามึงไอ้นบเคยเตือนแล้วมึงก็ไม่เชื่อ เขาให้แค่ใบไม้แห้งมึงก็เข้าใจว่าเขารัก คราวนี้เป็นไงล่ะไอ้ควายตู้ไอ้คูโบต้า เขาก่นด่าตัวเองอยู่ในอก พลางเหลียวไปทางกระสอบหน่อโจทย์ของตัวเองที่แทบจะแลกมาด้วยชีวิตก็แทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ได้จากไอ้เฮงแล้วงั้นของพี่ก็คงไม่มีความหมายแล้วละมั้งทับทิม เขาเอ่ยเสียงเครือน้ำตาคลอ ทว่ายายสีรีบขัดขึ้น ใครบอกล่ะ ของคนกล้ามากความสามารถอย่างเอ็ง มันดีกว่าของไอ้เฮงจอมปอดแหกเป็นไหนๆ ที่ข้ารับของมันไว้ก็แค่ตามมารยาทเท่านั้นละ ส่วนเรื่องที่นางทับทิมบอกทั้งเองและไอ้เฮงไปหาหน่อโจทย์นั้น ก็เป็นแผนการลองใจของข้าเอง ซึ่งตอนนี้ข้าก็รู้แล้วว่า ข้าสมควรจะยกหลานสาวให้ใครไปดูแลได้ในอนาคต ยายสีพูดแล้วหัวเราะ ยื่นมือเหี่ยวๆมาตบไหล่เขาปลอบใจ
แต่อย่าเจ้าน้ำตานัก เดี๋ยวข้าจะเปลี่ยนใจ
เท่านั้นเอง จนถึงกับน้ำตาแตกขึ้นอีกยก แต่เป็นน้ำตาแห่งความปิติ กระโดดเข้ากอดยายสีเขย่าแกไปมาจนหัวสั่นหัวคลอน พูดแล้วก็อย่าเปลี่ยนใจนะยาย
<laughs> อ๋อไอ้นบ มึงห้ามเพื่อนหน่อยสิเฮ้ย กูคอจะหักตายอยู่แล้ว
ไอ้นบกับทับทิมจึงพากันหัวเราะครืน ในเวลาต่อมาป่าทุ่งหมาหอนก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเก่า ด้วยหมาในที่อยู่ในป่าแถบนั้นไม่ได้เข้ามาทำร้ายผู้คนเหมือนเช่นก่อน แต่เป็นพวกมันเองเสียอีกที่กลัวคน ซึ่งจ้อนเดาเอาว่า คงเป็นเพราะไม่มีอำนาจลึกลับมาสะกดคอยบังคับพวกมันอีก ส่วนป่าผาตั้งก็ไม่มีข่าวคราวว่าจะมีพรานหรือชาวบ้านสูญหายภายในป่าแห่งนั้นอีกเหมือนการก่อน ราวกับว่า เมื่อสิ้นสางผีสามตนนั้น เรื่องราวอาถรรพ์ทั้งหลายก็สลายหายสิ้นไป